มาตรการจะปูจ้า
เอา อาเจริญพรโยมโจโอ้ยพลาดหลายว่าหันเจ็บท้องปวดหัวเลยถึงเล่าว่าหัน
จ้า <laughs> แนวทางเพื่อนบ้านนะคะปู
อืมมื้อนี้เอาแกะมื้อนี้แกะตัวใหม่เด้อ
มี นี่เขามีรุดเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหกศูนย์ศูนย์ห้าสี่สามแล้วค่ะเลขออกงวดตรงกัน หกศูนย์ศูนย์ห้าสี่สาม
แม่น
สองตัวล่างก็คือศูนย์ห้านะคะ ก็ โอ้ห้าเนาะค่ะแต้มเดียวเนาะค่ะปูเนาะห้านี่ไหม สี่สองเนาะค่ะ
พลาดเลยโอ้ย
หลักสี่ปูมาอยู่สี่สองข้างหน้าแต่ว่า มาสี่สามเนาะค่ะแต้มเดียวเนาะค่ะปูเนาะ
แต้มเดียวนิดเดียวนึง
เลขวิ่งอะที่ว่าหลุดไป ไทยกับเขาบนเขาล่างอยู่ดอกค่ะปู
อืมเป็นจังไหนผู้ไทย มีผู้ทักไลน์มาหาโยมบ่ล่ะโยมโจบ่
อ่าบ่ทันบ่เห็นนี่ล่ะค่ะปู
โอ้ยบ้านว่าแล้วเนาะ
รัฐบาลไทย เดี๋ยวสิได้ลงเหมือนเอาเบอร์โทรให้เพิ่นบ่ค่ะปูให้เพิ่นจั่งใดมีโชคมีลาภเพิ่นโทรไปหาปู่ได้บ่ค่ะ
ได้ได้เพิ่นเอาเบอร์โทรให้เพิ่นโลดแต่ว่างวดที่มากับเลขไทยก็สิแน่นอนอีกครับ
จ้ะ คันผู้ใดมีโชคมีลาภ
แต่ว่าแน่ๆแน่ๆแน่ๆก็มี อยู่ในใจแล้วล่ะว่าท่านได้ปล่อยสิปล่อยโค้งสุดท้ายบ่ล่ะอีกจัก รถสิออกจัก อ่าสองสามมื้อนะเอาจักปล่อยเลยนะ
จ้ะเอาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู่มันจังก็
เอาโค้งสุดท้ายคลิปเดียวออกเลย
บ่ลืมเนาะค่ะ
แม่น
จ้ะ ปล่อยไว้หลายเพิ่นก็ลืมคือว่า
ลืมซะ
เดี๋ยวคันผู้ใดอยาก
เอาบัดนี้เอาเอาเลขเล่าพัฒนาเฮาวันศุกร์ที่สิบเก้านี่เนาะ
เอาลาวก่อนเนาะค่ะ อ่ะ
แม่น วันนี้บ่มีเลขสามตัวเด้อให้แค่สองตัวพอ
จ้ะ
อ่าเด่นหกกับสองเด้อ
เอาปากกาก่อนเด้อค่ะ อ่ะ งวดที่เท่าไหร่งวดที่สิบสี่เนาะค่ะลาว งวดที่สิบสี่ปู่วาปีเนาะค่ะ ลาวพัฒนา วันที่สิบเก้ากันยา หกแปด อ่าตรงกับวันศุกร์เนาะค่ะ ฝนตกบ่ค่ะปู่
บ่พัดลมอยู่ในห้องมันร้อน
บ่ อ๋อ มันเป็นเสียงลม ฟูดฟูดฟูดอยู่
เปิดเปิดสองวันพุ่นได้สองตัวพุ่นเด้
โอ้ <laughs> ตัวเดียวบ่ได้นี่มันร้อนติค่ะ
ร้อนร้อน
คันฝน
เจ้าอาบน้ำดูบ่
บ่แม่นฝนสิตกบ่ค่ะปู่
บ่ฝนบ่ตกหรอกห้องเพิ่นเฮ็ดดีเข้ามาในห้องก็เงียบที่คนล่ะ
คัน อ๋อ คันฝนตกนี่ก็สิ เย็นแน่อยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
นอนดีอยู่วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
วิ่งรูดหกกับสอง
มีหกกับสองจ้ะ ชุดวินจ้ะ
อ่าตัววิ่งมีศูนย์มีสาม มีศูนย์มีสามมี เจ็ดมีแปดมีเก้า
มีศูนย์มีสามมีแปดมีเจ็ดมีเก้าบ่ค่ะ
งาน
แปดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ห้าโตเนาะ คันหลายก็นี่บ่มีกระดาษเขียนล่ะนี่มันสุดพอดี
<laughs> จับปูบัดนี้
อันอันอันวิ่งรูดหกกับสองนี่เน้นตัวไหนค่ะปู
เน้นไปที่เลขสอง
นั่นเลยค่ะเน้นวันที่สองนะคะ
เน้นไปที่สอง
จ้ะ เอา บัดนี้ สองตัวจ้ะ
สองตัวมี หกสอง
หกสองค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
แปดคู่ตอนนี้หายไป
จ้ะ
ตัวเน้นเด้อบัดที่นี่ตัวเน้นเน้นไปที่วงกลมไปที่หกสอง
เน้นที่หกสองค่ะ
แล้วก็ สองแปด
สองแปดค่ะ
เก้าหกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
เอาให้สามคู่สำหรับตัวเน้น
จ้ะ ฝันดีบ่ค่ะปู่
โอ้เมื่อคืนนี่เป็นนอนพอ พอหลับไป บ่สิหลับก็หลับง่ายง่ายมือมือมือจุดธูปมือเลขง่ายน่ะ นอนง่ายเลยน่ะ เออก็ฝันดีแหละตอนที่ว่าถือเลขง่ายไปเลยรัฐบาลไทยเนี่ย คืนนี่นอนบ่คายหลับ เป็นเป็นทั้งเป็นทั้งมือ
เป็นบางวัน
ทำวัดอยู่ทุกมื้อล่ะเออเป็นบางวัน
เอาคันมื้อนฝันดีจังไดบอกได้เด้อค่ะปู่
เออเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรไปบอกดอก
จ้ะ ขอทวน
แต่ว่าสิอธิษฐานอยู่ขอเพิ่นอยู่ดอกเลขรัฐบาลไทยเฮานี่ขอเขาอีกจังหวัดเนี่ยพอได้
จ้ะ
มีเงินได้ยกช่อฟ้าแนวออกพรรษาวันที่อ่ายกช่อฟ้าวันที่สิบเจ็ดบุญกฐินนี่อีกแล้วก็ คือที่ได้ไปกลับไปบ้านอยู่ไปสารคามอีกอยู่เพราะว่าตอนนี้อยู่จำพรรษาอยู่อำเภอน้ำโสม
จ้ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทวนตัวเลขแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะคุย
คุ้มครอง เอาได้ได้
เรื่องยกซอฟ้า อ่าปู่วาปีลาวพัฒนาสิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดวันศุกร์นะคะวิ่งรูดหกกับสองเน้นที่สองนะคะเลขวิ่งมีศูนย์มีสามมีแปดมีเจ็ดมีเก้านะคะสองตัวมีหกสองหกสามสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ อ่าเน้นที่หกสองแล้วก็สองแปดแล้วก็หกศูนย์นะคะเน้นเน้น นี่ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะที่คุณพ่อคุณแม่ อ่ะเก้าไม้กับเบิ้งใส่กันโลด สิได้ตามถูกเนาะค่ะว่า คันเลขปู่เพิ่นบ่เข้านี่เพิ่นสิเข้าเด้บาดนี้งวดที่แล้วบ่มาเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเก้าไม้ใส่ด้วยกันเอาปู่บัดนี้เว้าเรื่องยกซ้อฟ้าค่ะปู่
ยกเจ้าฟ้าวันที่ยกวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดอ่า อ่าถวายกหลอนถวายไอ้กฐินนี่เพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิมาถวายกับวันที่สิบแปด ก็คือสิบ่ได้ถวายมื้อนั้นสิยกเจ้าฟ้า นี่มหาสมโภชเป็นหมอลำยามเวียนหรอก แต่วันที่สิบแปดก็ทอดกฐินนะพูดถึงว่าทอดกฐินวันที่สิบแปด
จ้ะ
อ่าวันที่สิบแปดหลังออกพรรษาวันที่เจ็ดมันก็ วันที่สิบวันที่สิบเจ็ดก็แม่นงาน เพราะว่าญาติโยมผู้ใดอยากร่วมยกเจ้าฟ้าก็ โทรมาเบอร์ปู่ก็ได้ให้โทรมาหาโจ โจก็ได้เด้อให้โทรมาหาโจเด้อ
เบอร์ เบอร์ปู่นะคะ
อันเอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์ปู่เบอร์ว่างหนึ่งหันอยู่ค่ะ ศูนย์นะคะศูนย์หกสอง
ญาติโยม เอ่อผู้ใดอยากยกเจ้าฟ้า
ศูนย์หกสองหกสี่ห้าห้าเจ็ดแปดสามจดเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ศูนย์หกสองหกสี่ห้าห้าเจ็ดแปดสามค่ะเบอร์ปู่ อีกรอบนึงเนาะค่ะ
ยกเจ้าฟ้าร่วมกันเนาะ
จ้ะ อีกรอบนึงใครอยากทำบุญยกช่อฟ้าทำบุญที่สูงเนาะค่ะเกิดมาชาติหน้าหรือเฮ็ดหยังก็สิได้สูงสูงเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าคนนายคนเนาะค่ะ เบอร์ปู่คือศูนย์หกสองหกสี่ห้าห้าเจ็ดแปดสามเด้อค่ะ ร่วมบุญร่วมทานกับปู่
ก็ยังสั่งบ่ทันแล้วหรอกตัวนี้กำลังว่างเหล็กอยู่เหล็กเราก็สิได้มุ่งจักหน่อยแล้วมันก็สิได้ยกช่อฟ้าขึ้น จะหาทุนสมทบสร้างไปจนกว่ามันสิเสร็จ จนกว่าสิได้ ฉลองจนกว่าสิได้เรียบร้อยพุ่นละ
จ้ะ
สิมีกำแพงแก้วมีหยังอีกโอ้หลาย
ผู้ ผู้ละหาละสิบเนาะค่ะปู่เนาะผู้ละหาละสิบร่วมด้วยช่วยกันได้อยู่เด้อค่ะ
ยังหลาย แม่น มันมันบ่ยากดอกคันเฮาสิสร้างเฮาสิเฮ็ดร่วมบุญนั่นเฮาเฮ็ดไว้คันเฮาบ่ได้อยู่นำผู้อื่นมาเขาเจ้าก็ได้มาเข้าโบสถ์คือเก่าคืองานบวชใหญ่จังซี่เป็นบวชจังซี่เขาเจ้าก็ต้องมาเข้าโบสถ์คือเก่า
จ้ะปู่
มีอุปัชฌาย์มานั่นคือเก่าเฮาไปลงอุโบสถเฮาก็ลงในโบสถ์เฮาบ่ได้ไปลงอยู่หม้องอื่น
จ้ะ
นั่นล่ะเพราะว่าอิหยังก็อยู่ในโบสถ์หมดนะ
เอา
อ้าวสุดท้ายนี่ญาติ
พิธีกรรมต่างๆเนาะค่ะ ค่ะปู่
แม่นสุดท้ายนี่ญาติโยมขอมาเบิ่งเลขเล่าผู้ว่าปีว่าหันมันพลาดไปวันนี้ก็ขอ ผู้ผู้ขึ้นใหม่เด้อ
เสียงดัง
รีไซเคิลใหม่
จ้ะ หลุดแล้วสิเข้า
รีไซเคิลกลับมาเฮ็ดใหม่
หลุดแล้วสิเข้าตัวค่ะปู่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่นก็มีหลุดมีเข้าธรรมดา
ค่ะ
คันมักก็จังตามคันบ่มักก็เบิ่งไปเบิ่งไอ้กดไลค์กดแชร์โยมโจนำแน่เบิ่งเพื่อความบันเทิง
มีเข้า แม่น จ้ะ
คันมักกันชอบก็จังคอยพิจารณาเบิ่งเอา ผู้กับฝาก ความหวังไว้กับโจเราเฮ็ดก็หวังว่าใจมันเข้าล่ะแต่ตั้งแต่มันก็หลุดตั้งแต่มันก็เข้าก็เป็นของธรรมดา
<laughs> ค่ะปู่
ฉะนั้นญาติโยมเขามาเบิ่งแล้วพิจารณาเอาก็ขอให้ญาติโยมทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข้จะมีโยมโจกะโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดกะหายออกไปแต่เด้อจะมาอยู่ในร่างกายโจเด้อไปอยู่ไสก็ไปไปอยู่หม่องอื่นพุ่นโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ มีแต่ความสุขความเจริญคืนมาอ้าวสาธุเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ กราบขอ
เจริญพร
ค่ะก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องของ โจ พารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะถูกสามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งถึงห้าเฮงปังดังรวยขามโค้งก็ขอให้ขามได้เนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ